แล้วก็มีปรับด้วยนะ
อี อืม
อ่า
ตัวลุก
เอาเอาบรู
ใช่
บรูโน่ถอยลงมาใช่ไหม
โน่ ถอยลงมายืนคู่กาเต้
แต่ว่าคนที่เล่นแทนบรูโน่คือ
นะฮะ อาจารย์ดู หนักกว่าเดิมอีก
<laughs> อันนี้เปลี่ยนแล้วดีขึ้นป่ะพี่
โคตรหนัก
มัน มัน
หนักหนัก
เห็นรูปร่างมันตุ้ยนุ้ย บวมบวมตัวบวมบวมไม่มี speed ต้น
หนาไปด้วยกล้ามเนื้อ
เออพุงไขมัน
<laughs> อาจารย์ดูอาจารย์ดู
เออ
ทำไมอาจารย์ดูเป็นอย่างนี้
แม่งแปรบอลห้าหลาไม่ตรงความเร็วไม่มี
อืม
ความแข็งแกร่งไม่มี
อืม
ยิงแม่งขึ้นอะไรจัน
ไอ้ลูก
ไอ้ลูก
อืม
ยิงลูกนั้นมันลังเลเหมือนลังเลเอ้อ
นะ โอ สุดยอด
อ่ะก็ อ่ะเรื่องการเปลี่ยนตัวก็โอเคอาจจะมีมีมีที่ดีมีอาจารย์ดูที่อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวกันนะเซิร์กเซ่นี่โดนบ่นเยอะ
อืมจริง
อ่าเซิร์กเซ่ดูดูเล่นไม่ดีเลย
หนัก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 
ลงมาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะ
อาจารย์ อาจารย์ดูท่าวิ่งโคตรน่ารัก
มันวิ่งดุกดิกดุกดิกเห็นไหม แล้วพี่ดูเวลาเสื้อ
มันฟังดูไม่มันฟังดู
เสื้อมันเปื้อนเหงื่อมันพุงมันออกพุงมันออกจริงๆ
เป็นไงเป็นไง คือเห็นพุงเลย
คือก็พุงมันเป็นอย่างนี้เลยพุงมันเท่าผมเลย
คือนักบอลที่มีพุงเนี่ยเก่งๆมันก็มีไงไอตันเงี้ย เอ้าไอตันก็มีพุง
แม่งยิงเจ็ดลูกสามสิบหกล้าน <laughs> ไปซื้อมา
รอดูก่อนนะ
ใครไปเอามันมาวะอยากจะรู้จริงๆ ใครไปเอามันมานะ
ให้โอกาสเขาหน่อยนะเอ่ออาจารย์ดูเฉียบสุด